มาฮะอยู่กันในเกม teamfight tactics นะครับสนามวันนี้เราอยู่กันกับ Go Opener ฮะได้รับ 7 ทองเมื่อเริ่มเกมเลย สนับสนุนโดย Over Top Up ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ 30 บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย อักเบนของเรานะฮะ มี Escort Quest ไหมไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ ผมไม่เคยได้ตังค์จากมันเลยดากอนลอดเลยครับ ดากอนลอดตอนนี้ไม่มีในทีมเลยเนาะตอนนี้จะมีเบฮมอสค่อนข้างเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปทรีคอมพานีแล้วกันนะครับได้รับตัว3ทอง4ตัวแบบสุ่มมารุ้นกันว่าจะได้เป็นไรไม่ใช้ก็ขายทิ้ง โอเคฮะไปเวล4เลยครับอย่างน้อยตอนนี้เรามีโซอีนะฮะขาด2ตัวถ้าจะเปิดเป็นฟอร์จูนเนาะก็โคบุโกะกับทิโมนะฮะไม่น่าหายาก และในตอนนี้ผมก็ส่งเบฮมอสไป3ตัวเลยฮะได้โกซี่มาขั้นหนึ่งจากเคลลินฮะคู่กับเชดก็จะเป็นโกซี่ขั้นหนึ่งฮะเคลลินเรา2ดาวเลยครับก็น่าจะพอถูถูไถไถได้แนวหน้ามีเป็นเบฮมอส3ตัวมันต้องได้บ้างแหละนะ มากันที่2-2ครับมีเป็นยอลิกนะฮะรอขึ้น2ดาวแต่ผมเอาไอเทมให้ยอลิกไปแล้วนะครับเพราะว่าสนามวันนี้ต้นเกมออกมาเป็น7ทองนะครับเริ่มต้นมา7ทองผมเก็บเงินก็เลยใส่ยอลิกไปตัวเดียวใส่ไอเทมแปะไปฮะกันตายนะฮะไปสู้ creep ตัวเดียวซึ่งตอนนั้นมันมีแค่ถุงมือนะครับก็แปะไปเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรอ่ะตัว3บาทที่หลงเหลืออยู่ฮะก็จะเหลือแค่เทรสนะครับเหลือโซอิที่เหลือขายทิ้งหมดเลยนะครับจากเก็บเงิน20รอบนี้ชนะก็จะได้เงินนะครับถ้าแพ้ก็มีมอไฟรอขายได้ เจอกับโกซี่ฮะอันนี้ได้มาลาซิสเปอร์แปะมาเรียบร้อยแล้วฮะใส่เป็นอัคเมนเบสเฟนนะฮะก็ได้ความเร็วได้เกราะมาส่วนฝั่งเราครับมีเบฮิมอสฮะช่วยสร้างโล่นิดหนึ่งครับบางตัวอย่างเทรสช่วยสร้างโล่กันตายได้แล้วก็ chain damage ได้นิดหน่อยครับโกซี่ให้ขั้นหนึ่งแล้วก็ยิงสวนไปโอ้โหเก็บเพชรลินฝั่งเขาไปรอบนี้ชนะไปครับ โคบุโกะมาแล้วเรียบร้อยเลยครับขาดทีโบตัวเดียวรอบนี้เหมือนว่าตังไม่พอนะฮะ จะขาย สงสัยต้องขายเนี่ยฮะเคทลินทิ้งไปผมต้องเอาตังมาดึงโคบุโกะนะครับแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยตอนนี้เก็บดอกเบี้ยได้3บาทนะครับเก็บเงิน30อ่ะทำเป็น4บิฮวัตไปก่อน ดูทรงก็คงจะแตกแน่ๆนะฮะ <laughs> มีแต่ความถึกละ damage ไม่มีละก็จะได้จาก chain อย่างเดียวจากชนะ2รอบแรกรอบนี้จะแพ้แล้วครับ แลกกับการเก็บเงินไงได้เก็บดอกเบี้ยอ่ะโอเคโหได้เรื่องคนสุดท้ายเลยไม่น่าจะเหลือมั้งเนี่ยตัวฟอร์จูนนะครับมีทั้งโม่มีทั้งทิสทาน่าแล้วก็หายไป2ตัวแรกเลย งั้นก็ไอเทมที่เหลืออยู่เอาเป็นผ้าคลุมแล้วกันนะครับไม่ซ้ำเผื่อว่ามาทำเป็นเจาะอะไรสักอย่างนะฮะเจาะกายภาพเจาะเวทอะไรมันก็ใช้ผ้าคลุมทั้งนั้นเลยนะฮะ ไปที่เวล5ฮะแล้วก็กลับมากันอีกครั้งกับโยเนะนะฮะก่อนหน้านี้ขายไปจากอาร์คเวนนะเป็นตัวออกมาอ่ะเดี๋ยวเอาโยเนะใส่ใบเป็น Umbral เลยฮะขั้นหนึ่งแก้ขัด วันนี้มีคนเล่นโยเนะนะฮะไอเทมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดว่ายังไงก็น่าจะมีนะครับช่วงนี้โยเนะก็เล่นได้โหดอยู่ผมก็เลยอยากจะเก็บเงินไปเล่นตัวที่คนเขาไม่ค่อยไปถึงกันนะฮะก็ตัว4บาท5บาทนะครับขอแค่มัน2ดาวมันก็เก่งแต่ประเด็นคือจะตั้งบอร์ดทันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอ่ะแพ้ไปฮะ โอเคไซรัสมาเคนมาฮะ4บาท2ตัวเลยป่ะรีเปอร์ขั้นหนึ่งฮะแล้วก็ Umbral ฮะรอเปิดขั้นที่2เนาะ น่าเล่น Umbral อยู่เหมือนกันนะฮะแต่คือโยเนะมีคนเล่นน่ะถ้าผมเล่นเคนต้องไปทางโกสลี่อะฮะแล้วก็รีเปอร์หรือว่าอาจจะต้องเป็นเคน Umbral แทนนะครับต้องหาสัญลักษณ์มาแทน มาแล้วฮะฟอร์จูนครับแต่แม่มันไม่ค่อยอยากจะเปิดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าไม่เปิดแล้วกันนะฮะเราอาจจะเล่นโยเนะก็ได้ครับหรือว่ารอลุ้น emblem Umbral มานะฮะก็เอาให้เคน ขี้เกียจมานั่งรื้อทีมใหม่เก็บตังค์ตอนนี้ก็50เรียบร้อยแล้วนะครับก็จากการนี่แหละขายตัว3บาทแทบจะทั้งหมดเลยที่ได้มาจากเมนอ่ะโอเคฮะไอเทมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะได้แค่ไททันอันเดียวจบเลยนะครับ ไม่มีดูดเลือดอะไรสักอันเลยฮะแล้วฟอร์จูนใหม่ก็ถามจริงๆตอนอยากเล่นไม่มาตอนไม่อยากเล่นก็มาเพียบเลยอ่ะขาด2บาทนะครับ2บาทเท่านั้นเองขายเชนไหม แต่ก็ต้องใช้นะครับเชนมันจะเป็นโกสลี่อ่ะโอเคอดทนไว้ก่อนนะครับรอบนี้เดี๋ยวใส่ไททันไปก็ที่เหลือมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Quicksilver ฮะ ไม่มีดูดเลือดอะไรสักอย่างฮะรอดยากอยู่รอบนี้ก็เจอกับ Trick Shot นะครับด้านหน้ามีเป็น2ดาวเร็กไซวอร์ม็อกมาฮะได้เลือดมาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็มีเป็นคลาวกัดเอามาแทงเอามาเป็น AP พร้อมกับมี Adaptive Helm นะครับได้เกราะป้องกันมาได้ต้านเวทมาพร้อมกับได้มานาด้วยนิดหน่อยอ่ะโอเคฮะแพ้ไปนะครับดูดเลือดไม่มีอยู่ไม่ได้ โอเคฮะ Augment ครับเป็น Prismatic นะครับ Lucky Glove อ๋อน่าสนใจอยู่แต่มีแค่ชุดเดียวโอ้ ผมได้สัญลักษณ์ Umbral มาแล้วนะฮะว่าจะไปทางเคน Umbral แน่นอนไป เปิดได้ขั้น 3 ก็โหดอยู่ 5-6 ตัวนะครับก็ฆ่าได้ทันทีเมื่อ HP ต่ำกว่า 25 เปอร์นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลย 25 เปอร์แต่ไป 9 ไม่น่าจะไหวนะครับต้องใช้ emblem ถึง 3 อันถึงจะไปไหว ก็จะจบที่6 Umbral นะครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็น Ghostly ก็ได้หรือว่า Reaper ก็ได้นะฮะแต่ Reaper มันจะเหลือแค่ตัว1บาท2บาทละอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับสุดท้ายตัว4บาท5บาทที่2ดาวมันน่าจะเก่งกว่า4 Reaper นะฮะเดี๋ยวดูอีกทีฮะว่าตัวมาแค่ไหนครับถ้ามาได้เยอะปั้นขึ้น2ดาวได้ก็อาจจะไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่สุ่มแล้วอาจจะลงเวลรัวๆหาเคน2ดาวแทน แต่ตอนนี้ต้องมีของดูดเลือดก่อน <laughs> ไม่มีอะไรเลยฮะดาบก็ได้นะครับหรือว่าน้ำตาก็ได้อะทำเคนฮะเสนอ Component Anvil นะครับหรือว่าทองจริงๆเราจะขาดไม่ดาบก็น้ำตานะฮะคิดว่าหาไม่ยากเคนจะ item full แล้วนะครับอ่ะเพราะงั้นเพื่อความรวดเร็วผมจะเลือกเป็น8ทองนะครับจะได้ไปลงเลเวลรัวๆหาเคน2ดาวได้เร็วๆ ยอลิกเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งฮะอารูนบาร์นะครับตรงนี้จะเป็น6 Umbral ได้แล้วนะฮะอ่ะไปกันเลยครับจะได้วางตัวง่ายๆ6 Umbral ก็ได้โล่มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ฆ่าได้ทันทีเมื่อ HP ต่ำกว่า 25 เปอร์ ขาดแค่ของดูดเลือดแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาในวงล้อสักอย่างหนึ่งดาบก็ได้น้ำตาก็ได้นะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับแอสนะครับได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะคุณซูมมาลาซิสเปอร์มานะครับแนวหน้าก็จะมีเป็นเฟดที่เป็นเทสแล้วก็ยาโซนะครับอ่ะโอเคฮะเก็บแนวหน้าไปได้พอสมควรไปหาแอสเรียบร้อยชนะไปฮะ ดาบไม่มีเลยนะฮะมีแต่น้ำตามาต้องได้สักอันอะจังหวะนี้ โยเนะหายไปนะครับก็เป็นน้ำตาทามเคนแล้วกันนะครับอยากได้โยเนะอยู่นะไม่2ดาวเลย มีเป็นดูดเลือดแล้วนะครับแต่จริงๆอยากได้ Bloodthirst มากกว่ามันจะได้โล่มาหน่อยทำเป็นนี่ก่อนฮะเวมอสขั้นหนึ่งแล้วก็โกสลี่ขั้นหนึ่งนะครับแก้ขัดไป ทีมนี้เป็นรีเปอร์นะครับก็ใช้เป็นโยเนะนะเพราะงั้นผมอาจจะไม่สุ่มหาโยเนะเลยเราจะตัวทับกันแน่นอนนะครับเราไปเล่นที่แพงกว่าก็คือเคน Umbral ไปเลยนะครับจะได้เปรียบกันหน่อยตรงที่ว่าตอนนี้เรามีเงิน50ครับส่วนฝั่งเขาไม่มีเงินเลยนะฮะอาจจะโยเนะไม่2ครับแต่ผมอาจจะได้เคน2ดาว Encounter มากันอีกครั้งหนึ่งครับเคทลินจะมอบแต้มสุ่มฟรี4ครั้งในรอบนี้เท่านั้นด้วยนะ ทำไมรีบมาจังไง <laughs> ยังไม่8เลย งั้นไป8นะครับลงทุนกันหน่อยดอกเบี้ยอาจจะหายไปครับไปเอาสุ่มฟรีเวล8หาเคน2ดาวกันดีกว่านะครับเหลือเงิน14ดึงได้นิดหน่อยอ่ะไซรัสมาฮะมอร์กาน่ามาครับอันนี้ก็โกซี่ฮะนี่ฮะตังมันจะเหลือน้อยมากเลย อ้าวเคนฮะขาดอีกตัวหนึ่งครับลีซินลีซินไม่ได้เล่นนะฮะข้ามไปอาลูนจบแล้วนะฮะหมดละตังที่เก็บมา แต่ก็โอเคฮะคุ้มอยู่นะครับอย่างน้อยเจอเคนตัวหนึ่งเจอไซรัสตัวหนึ่งครับเจอมอร์กาน่าตัวหนึ่งก็ลุ้นๆ2ดาวนะครับเหลือแค่2ดาวแล้วคิดว่าไม่น่าจะยากถ้า2ดาวเราไปต่อเวล9ได้เลยนะฮะเก็บตังค์กันใหม่อะรอบนี้เจอกับบาทนะครับมิสติกยังไม่2ดาวยังพอสู้ได้อยู่นะฮะได้โล่ Umbral มาช่วยพอสมควรแต่ดูดเลือดอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับใส่ดูดเลือดได้แค่อันเดียวของเต็มละ โอเคฮะอารูน2ดาวนะครับมีมอร์กันน่ามาตัวหนึ่งรอขึ้น2ดาวครับก็อาจจะเป็น4โกซี่อัมเบรลก็ได้เหมือนกันนะฮะไหนๆมอร์กันน่าก็มาละ ไอเทมตอนนี้ก็จะเหลือของไซรัสนะครับของแท้งเนาะได้ดาบมานะครับจะปั้นโยเนะตอนนี้โยเนะมันไม่2อ่ะและ2มาอาจจะไม่เก่งด้วยครับเพราะว่า3บาทมันต้อง3ดาวนะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาไซรัสด้วยกันฮะไซรัสตอนนี้2ดาวแล้วของแท้งจะเป็นฮาร์ดนะครับมาลดความเสียหายแม้ว่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้แท้งดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ต้องแท้งแล้วนะครับ4บาท2ดาวแล้วซึ่งการเด้งเลือดดูดเลือดก็จะเป็น Redemption แทนนะฮะอ่ะที่เหลือมี2ทางเลือกเลยครับให้มอร์กันน่ามาเป็น support หรือว่าจะเก็บไว้ให้เซตนะครับก็จะได้Bloodthirst มาแล้วก็หาเสื้อมาตัวหนึ่งเป็นไททันก็ได้อาจจะไม่เล่นโยเนะนะฮะไม่ปั้นโยเนะเท่าไหร่เพราะว่า3บาท2ดาวอาจจะไม่ได้เก่งมากมายอ่ะเจอกับ Duelist นะฮะอันนี้ได้ลีซินมาเรียบร้อยละ2ดาวมีเป็นทิสนาฮะด้านหลังนู่นเลยครับยิงฟรีๆมีกุนซูมีลาซิเปอร์ครับเจาะเกราะได้ฮะอ่ะโอเคครับรอบนี้ไม่ติดปัญหาอะไรฮะโล่ช่วยได้เยอะพอสมควรแล้วก็ยอลิกรับ damage ได้เยอะอยู่ augment สุดท้ายฮะเบสเฟนน่าสนใจแต่วางตัวยากข้ามไปดีกว่าเดี๋ยวเซตมาก็วางคู่กันไม่ได้นะครับอาจจะจบที่ Healing Orb นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะมีเคนที่มี heal แค่อย่างเดียวจาก Hand of Justice ซึ่งถ้าเคนฆ่าได้ตัวที่ใกล้สุดก็อาจจะเป็นเคนได้ Healing Orb มาก็ดีอ่ะโอเคฮะเคน2ดาวเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะเก็บเงินนะครับ และเพื่อให้ทีมไปต่อได้ผมทำไอเทมให้มอร์กาน่าเลยแล้วกันครับจะเป็นโจจิแล้วก็กุนซูฮะเป็นตัวกระจายผีนะครับเน้นตีเร็วแล้วก็วางพื้นได้ skill เร็วอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเจอกับดราก้อนลอร์ดครับ Duelist เช่นกันอันนี้ได้ราคามาตัว5บาทแต่ก็เรียบร้อยครับเคน2ดาวแล้วนะฮะสบายละ มากันต่อครับเก็บเงิน10ทองเรียบร้อยทีมนี้ก็มอร์กาน่าเปิดเป็นเสกนะครับทำเป็น Story Weaver ขั้นหนึ่งต่างคนต่างวางพื้นนะครับฝั่งเราก็1ดาวฝั่งเขาก็1ดาวนะครับเพียงแต่ว่าฝั่งเราได้โร่อัมเบลมาฮะ 1,000 หน่วยครับค่อนข้างเยอะเลยยื้อได้พอสมควรและก็เรียบร้อยฮะเก็บแนวหน้าไปได้ชนะไปครับ ไอเทมครับได้เลือกคู่สุดท้ายเลยนะฮะไม่ชินเลยแล้วผมว่าไอเทมอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้น่าจะให้มอร์กันด้าฮะทำเป็นนี่เลยแล้วกันนะฮะ4โกซี่เลยก็อาจจะเป็นน้ำตานะครับทำเป็น Adaptive Helm ไปเลยเร่งมาดาแล้วก็ได้มาเป็น AP ด้วย น้ำตาไม่มีคนเอานี่ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเอา <laughs> ไม่ทัน อิราอิฮะมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะครับแต่จริงๆผมอยากได้นี่มากกว่าฮะเอทอกนะครับเราจะได้ริเซอร์นะฮะมาเพิ่ม HP 100 หน่วยครับให้กับทั้งทีมแล้วก็ทำให้ไซรัสครับได้ max HP เพิ่มขึ้นมาด้วยฮะ ไซรัสเราจะเป็นแท้งหลักนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องทำริเซอร์แทนต้องหาเอทอกมาฮะเป็นตัวโกซี่ตัวที่ 4 รอบนี้เจอกับ Story Weaver นะครับตอนนี้ใส่ Adaptive Helm ให้กับมอร์กาด้าด้านหลังนะฮะ skill ค่อนข้างดีค่อนข้างบ่อยแต่อาจจะไม่แรงครับได้แบบ debuff ทำ slow ก็เป็นตัว support damage ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะอูเดียได้ชิ้นส่วนไอเทมตามที่เราเลือกนะครับอยากได้ไอเทมอะไรตอนนี้น่าจะป้องกันนะครับของ damage ไม่รู้จะให้ใครหาของป้องกันแทน แล้วก็ไซรัสมาเพิ่มอีกตัวฮะโยเนะมาเพิ่มอีกตัวฮะเชนมาอีกนิดหน่อย ส่วนไอเทมครับสร้างเป็น Sunfire ได้นะครับมาลด heal ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะครับอ่ะดึงมา รอบนี้เก็บตังค์ไม่ได้ 30 แล้วเนี่ยนอกจากว่าจะขายอิราอิซึ่งอิราอิก็เป็นตัวที่จะลงเป็นตัวต่อไปนะครับเป็นโกสลี่นะก็จะไปเข้าคู่กับเซตได้นะครับเปิดเป็นวอร์เดนขั้นหนึ่ง เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ขายดอกเบี้ยยังไม่เก็บนะครับได้แค่ 20นะในรอบนี้ครับได้แค่ 2 บาทและก็เจอกับบาทนะครับกุนซูมาลาซิสเปอร์มามอร์กันน่าตอนนี้ปรับมาใหม่เหมือนว่า skill ค่อนข้างดีนะวางโดนเป็นกลุ่มได้บ่อยมากๆครับแนวหลังเขาแบบอยู่ยากเลย เรียบร้อยฮะ2ดาวมอร์กาด้าฮะน่าจะไร้พ่ายขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง จนกว่าจะเจอทีมแบบ3บาท3ดาวนะครับอันนี้ก็จะเริ่มอยู่ยากแล้วอ่ะไอเทมครับออกมาเป็น Artifact Anvil นะครับก็ได้เลือกไอเทม Artifact และโยเนะเรา2ดาวเรียบร้อยแล้วนะฮะไซรัสมาเพิ่มอีกตัวนึงครับไซรัสวันนี้ก็มาบ่อยเหมือนจะได้ลุ้น3ดาวอยู่เหมือนกันนะครับ Artifact Item ฮะ ผมไม่แน่ใจจะให้ใครดีของตัวหลักๆที่มีก็น่าจะครบแล้วครับตัว4บาทมีไอเทมครบแล้วครับก็จะเหลือเป็นของแท้งก็ ซิลเวอร์เมียดอนนะครับอันนี้จะได้รับต้านทาน stun แล้วก็ตี stun ด้วยฮะน่าสนใจดิลองหยิบมาก่อนครับแต่ยังหาตัวใส่ไม่ได้อะตัวใส่ตอนนี้ คิดออกจะเป็นเซตนะครับแต่ยังไม่มาหรือว่าจะเป็นเซตตี stun แทน แต่มันจะตีช้ามากๆเลยฮะความเร็วมันล็อกอยู่ที่ 0.5 ซึ่งมันแลกมากับ AD ค่อนข้างเยอะนะ 165% ครับอ๋อโอเคได้อยู่มั้งลองดูนะฮะอ่ะดูดเลือดมานะครับให้เซตอันนี้จะเป็นเซตของเซตนะฮะ Hand of Justice แล้วก็ไอเทม Artifact อันใหม่คิดว่าน่าจะต่อยแรงน่าดูแต่ไม่แน่ใจจะต่อยได้หรือเปล่าเพราะว่ามันช้ามากๆอ่ะโอเคฮะผมลงเลเวลไปอยากไปที่เลเวล9แล้วนะครับจะได้ลงเซตไปแล้วก็ใส่ไอเทมใหม่ ก็ฝากไว้ที่ดาเลียสก่อนแล้วกันฮะดาเลียสน่าจะไม่ได้ใช้เลยครับถ้าเล่นแค่6 Umbral สุดท้ายเดี๋ยวได้ขายทิ้งครับก็อาจจะเก็บไว้ตัวหนึ่งนะเผื่อว่าจะได้ emblem มาเพิ่มเติมนะครับรอบนี้ฮะเจอกับตอรี่วิเวอร์นะฮะกาลิโอแบบถึกๆมาแต่ก็โดนฆ่าทันทีเมื่อ HP ต่ำกว่า 25 เปิดเคลก็ไม่อยู่ครับโดนละลายไปนะฮะแต่เคลเป็นเคลฟ้านะครับมา buff AP ให้กับตัวที่อยู่ข้างๆนะครับอ่ะเรียบร้อยฮะชนะไป มอร์กาน่าเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งครับลิซานด้าถ้าจะลงต้องลดโกสลี่เหลือแค่2นะครับก็ใส่แค่เคนกับมอร์กาน่าหรือว่าต้องไปเวล10นะครับถึงจะลงตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะไปเวล9เลยฮะอยากไปแล้วทำเป็นโกสลี่4นะครับได้บลูเซอร์มาขั้น1ไซรัสเราจะได้ถึกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ไซรัสตอนนี้น่าจะเป็นตัวแท้งหลักก็ได้เลือดมาค่อนข้างเยอะและก็เจอกับมิสิกนะครับบาดมาโอ้โหพื้นมอร์กาน่านี่แบบโดนทุกตัวซึ่งบาดอยู่ในสุดนี่คือเลือดครึ่งหลอดไปแล้วฮะยังไม่มีใครเข้าไปถึงตัวเลยเรียบร้อยฮะอู้มอร์กาน่าสุดจริงอันนี้คือทำมา support ไปเนี่ย Encounter มาฮะในวงล้อก็จะเพิ่มชิ้นส่วนสายป้องกันฮะให้กับทุกตัว 1 ชิ้นนะครับมี Umbral มาด้วยฮะ Emblem Umbral ต้องการมากเลยแต่อยู่ที่ตัวไอริเลียไม่น่าจะถึงมือเราเลยครับซึ่งได้เลือกคู่สุดท้ายเลยไปแล้วฮะเรียบร้อยนะครับโอเค เป็นนี่แล้วกันนะครับ heart เพิ่มเติมมาฮะก็เดี๋ยวให้เชนไปเชนตอนนี้มี Sunfire อันหนึ่งนะครับเดี๋ยวใส่ heart เพิ่มเติมไปแล้วได้ผ้าคลุมเสริมมาอันหนึ่งก็เป็น Ionic ได้นะฮะแต่ผมแปะคาถาไปที่อารุณและอาจจะต้องถอด กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเอา heart ให้กับเซตก็ได้นะเซตไหนๆก็แบบยืนเป็นกระสอบทรายนานพอสมควรนะฮะกว่าจะได้ต่อยนะครับก็เอา heart มาแบบยื้อชีวิตได้อยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวแปะไปอันนี้คือไอเทมของเซตนะครับแล้วก็เก็บตังค์นะฮะเดี๋ยวผมลองเก็บตังค์ไปที่เวล10ดูตอนนี้มันชนะยิงยาวอยู่กับเงิน20ซึ่งเวล10เราก็ใส่ลิซานด้าไปก็ได้ฮะใส่อะไรก็ได้ไปตัวหนึ่งครับตอนนี้ผสานมันค่อนข้างลงตัวละโกสลี่มันไป6ไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าเล่น Umbral 6อ่ะเจอกับ Duelist เลยครับ3ดาววอลีแบร์ไททัน2อันครับดูดเลือด1ค่อนข้างโหดเลยตัวผมหายไปพอสมควรฮะตอนนี้เคนโดนตีฮะกำลังจะตายครับ เกือบแพ้ไป มากันต่อฮะเก็บเงินได้30ฮะเจอกับ Story Weaver นะครับขั้นหนึ่งแล้วก็ได้มาเป็น Dragon Lord ลาคาร2ดาวนะฮะทางหลังก็มีไอริเลียครับคุณซูแสงปะมีอักเบนครับเป็น Masterwork นะฮะก็ทำให้ไอเทมชิ้นหนึ่งเป็นไอเทมแสงได้นะฮะมีดบินทั้งเร็วทั้งแรงเลยนะครับมี IE มา critical ด้วยนะครับอ่ะโอเคฮะแนวหน้าผมแตกไปจะหมดเลยครับรอบนี้เหมือนจะไม่รอดนะครับแต่โอ้โหมอร์กาน่าค่อนข้างดีจริงว่ะ patch นี้ หลังๆนี่เหมือนจะเป็นมอร์กาด้าเลยนะ <laughs> เคนนี่แบบตายง่ายเลยดูดเลือดน่าจะไม่พอนะฮะมีแค่ Hand of Justice ไม่มีปลาเติร์ดนะฮะมาช่วยแบบกันตายได้ทีดึงตอนแบบ HP ต่ำๆแล้วได้โล่มาอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคฮะอารุณนะครับก่อนหน้านี้มาแต่ผมกำลังเก็บตังค์ครับเลยไม่ได้เปลี่ยนไอเทมด้วยได้ถอดไอเทมสักทีอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถอดไอเทมนะครับแล้วก็ตอนนี้เซตมาแล้วนะฮะเอาไปแทนดาเลียสครับลองดูกันว่าเซต artifact อันนี้ <laughs> มันจะ work ไม่ work นะได้ AD เยอะอยู่นะครับ อู้ซาลาเกกไหมปั๊ม AD เข้าไปอีกนะฮะพอ HP ต่ำกว่า 60 เปอร์ฮะได้ Max HP ฮะแล้วก็ได้ AD ขึ้นมาอีก 35ครับโอ้โหตัวปั๊ม AD ชั้นดีอ่ะโอเคเดี๋ยวถอดไอเทมมาทำ Ionic Spark นะครับที่เหลือรอลงเลเวล 10 แล้วไปสุ่มทีเดียวนะครับหาเซต2ดาวหาตัว 5 บาทอะไรมาเสริมสักตัวหนึ่งแล้วในรอบนี้ฮะเจอกับอาเซีย2ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับลิซันด้าก็เริ่มมาละเอาละเราจะลำบากละเพราะว่าเริ่มเจอ5 บาท2ดาวแล้วครับไปครับเซตกระโดดกระแทกไปแล้วก็ไปตีอาเซียฮะอาเซีย stun ครับแต่ตัวเองยืนไม่ไหวฮะดูดเลือดไม่ทันตีค่อนข้างช้านะครับ ไอเทมนี้เล่นยากจริงแต่คือปั่นจริงนะครับเพราะว่าเซตก็ damage แบบ1ดาวอะฮะอันดับ2ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าเริ่มเจอ5 บาท2ดาวแล้วนะครับเราต้อง5 บาท2ดาวสู้นะฮะแต่เซตแบบโอ้โหสุดจริงว่ะ AD เยอะนะฮะ AD เยอะมากถ้า2ดาวน่าจะงานดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวรอเวล10นะ ช่วงนี้อาจจะแพ้รัวๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรอัปเกรดขึ้นมานานแล้วมีแต่ลงเลเวลนะครับก็อาจจะต้องไปสุ่มกันทีเดียวในตอนเวล10แล้วก็เจอกับนี่ฮะแอนนี่2ดาวนะครับเจาะยากเลยมีบาท3ดาวตีฟรีๆอยู่ด้านหลังครับส่วนเคนของเราหายไปไหนแล้วไม่รู้ฮะตอนนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเลยนะครับแตกง่ายมาก ก็จะตำแหน่งตัวด้วยนะฮะตำแหน่งตัวแบบไปโดนพอดีเขาเคลียร์แนวหน้าไปปุ๊บก็เคนต่อเลยนะครับอ่ะผมไปเวล10เลยนะฮะแล้วก็เริ่มสุ่มกันไม่ไหวแล้วมันเริ่มแตกรัวๆต้องอัปเกรดบอร์ดกันหน่อยครับหาตัวเพิ่มเติมฮะตอนนี้ใส่ราคาขึ้นไปนะฮะจะได้มีแนวหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรือว่าใส่ลิซันด้าดีวะลิซันด้าก็1ดาวนะครับน่าจะฆ่าใครไม่ได้แต่อาจจะได้ 4-4 อ่ะลองดูกันอีกครั้งครับทีมนี้เป็นบาทนะครับตอนนี้เหลือแค่3ทีมสุดท้ายแล้วนะฮะจะเหลือทีมบาทกับทีมแอสที่เป็นอาเซีย2ดาวซึ่งปัญหาก็คือเขาจะตีฟรีอยู่ด้านหลังทั้ง2ตัวเลยฮะทั้ง2ทีมเลยทีมนี้ก็บาทตีฟรีทีมนั้นก็จะเป็นแอสตีฟรีกับอาเซียตีฟรีนะฮะเคนของเรามันจะไม่ไหวนะครับเจาะเข้าไปไม่ถึงตัว ต้องรอดูเซต2ดาวอะแล้วก็อัมเบลมานะครับเราจะได้เปลี่ยนตัวอัมเบลเป็นตัวอื่นก็ได้นะฮะมี2อันมันจะหาย2อันก็คือจะแกล้งกันแน่นอนนะฮะเอาโอเคไม่หายนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเอาสักอันหนึ่งบ้านนู้นเขาเอาไหม โอเคไม่โดนตัดนะครับ มีเว่ยมาฮะเว่ยจริงๆก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ครับถ้าเอาแบบได้ภาษานี่คือจะเป็นอาเซียฮะได้อินวอเกอร์มาแต่เว่ยเราจะมาสร้างตัว4บาทก็ได้เหมือนกันฮะตอนนี้อาจจะถึง4รอบได้มั้งไม่แน่ใจลองดูกันลุ้นๆ4บาท3ดาวสักตัวนะครับมันก็จะมีมอร์กาน่าไม่ก็ไซรัสนะครับอ่ะเซตฮะรอขึ้น2ดาวนะครับแล้วก็อูเดีย มีเบฮมอสขั้นหนึ่งจากเชนนะครับเชนน่าจะหมดยุคแล้ว จริงๆ น่าจะเปลี่ยนเป็นอิราอินะฮะเราจะเป็น Warden ขั้นหนึ่งแต่อิราอิว่าไม่ได้ทำไว้เลยอ่ะโอเคฮะไม่ไซรัสก็มอร์กาน่านะครับบ้านนุนก็ใจดีเก็บไซรัสไว้ให้ฮะมอร์กาน่าก็เก็บไว้ให้โอเคไซรัสไม่น่าสามมอร์กาน่าก็น่าจะยากครับมันจะเหลือได้พูอีกแค่ตัวเดียวถ้าแบบอยู่ในมือเราทั้งหมดนะครับอ่ะรอดไม่รอดครับในรอบนี้ฮะแอส2ดาวอาเซีย2ดาวแล้วก็ตีอยู่กับเคนครับเคนตอนนี้ดูดเลือดทันฮะแอสไม่มีกุนซูครับความเร็วไม่มีเพราะว่าตังไปอยู่ที่ตัวหมดแล้วฮะส่วนอาเซียสุ่มของมา artifact ไม่สวยเท่าไหร่ครับเรียบร้อยเลยฮะขอไซรัสคืนอ้าวจบ วันนี้ไม่มี4บาท3ดาวเลยครับ ปกติไม่ค่อยรอด <laughs> ถ้า5บาทยังไม่2ครับวันนี้รอดได้ก็โอ้สุดยอดฮะน่าจะเป็นเพราะว่าโลอัมเบลครับได้มา 1,000 หน่วยซึ่งเยอะมากๆเลยส่วนมอร์กาน่าก็งานดีนะครับ support ได้ค่อนข้างดีได้ตอดได้ slow แล้วก็เดี๋ยวนี้วางเป็นกลุ่มค่อนข้างบ่อยนะครับไปโดนแนวหลังค่อนข้างถี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นครับส่วน Kayn Umbral ก็จริงๆมันก็ดีนะฮะโดยรวมดูมันก็ดีแต่มันยืนยากจังอาจจะเป็นเพราะว่าแนวหน้าผมไม่ได้หนานะฮะแท้งหลักเราเป็นไซรัสครับมันไม่ค่อยหนา skill มันจะเป็นแบบตีแล้วก็ดูดเลือดให้ตัวเองนะครับมันก็ไม่หนาเท่ากาลิโอไม่หนาเท่านาวติลุสที่ stun อะไรได้นะครับเพราะว่าไซรัสมันเป็น fighter นะมันไม่ใช่แท้งแต่ผมจับมาเป็นแท้งมันก็เลยแบบไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง Over Top Up ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Over Top Up กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ